สวัสดีครับพบกับช่องโจ้รุ่งเรืองชาแนลนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านพระรามสองนะครับนางเอกสาวกำลัง หน้าบูดหน้าบึ้งหน้าเบี้ยว <laughs> ย่างหมูครับนี่
แสบตาแสบตา
ย่างหมู อันนี้เขาเรียกว่าหมู
คอหมูย่าง
คอหมูย่างนะครับโอ้ยสีเป็นตาแซบเลยครับนี่ฮะปล่อยไอด้วยครับปล่อยไอด้วยนี่ฮะอย่างนี้เลย นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็หมักไอ้นม มี
นม
ใบมะกรูด มีใส่กระเทียมด้วยแล้วก็มีอะไรอีกอะ
กระเทียม ฮ่องกง
รากผักชี อ่าโอ้ยไอออกไปแล้วครับสุดยอดนะนางเอกสาวเป็นคน
นี่คือความอร่อย
เป็นคนย่างครับนี่ นางเอกสาวเป็นคนย่าง
หน้าก็จะมัวมัวนิดนึงนะคะ
นี่ฮะโอ้โหปล่อยไอไปด้วย สุดยอดครับ ไหนเอามาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อยไหนกินให้ดูหน่อย
ไม่ไหวค่ะน่าจะร้อนไป
กินให้ดูหน่อย
นี่ หั่นไว้แล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพระรามสองนะครับปล่อยไอซ์ด้วยครับตอนนี้นะครับอากาศเริ่มหนาวครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงนะครับนี่ฮะมีหมอก หมอกควัน <laughs> ปล่อยไอซ์ปล่อยไอซ์มีหมอกแล้วควันนี่ฮะ
กินหมอกแล้วควัน
สุดยอดแล้วว่าสุดยอด น่ากินมาก สีสวยอย่างนี้เลย อันนี้คือคอหมูย่าง สูตรเด็ดนะครับ หมักแบบ ประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับ แล้วก็มาย่างบนไฟอ่อนๆนะครับให้ออกเหลืองๆนะครับแล้วค่อยเอาไปเฉือนกินนะครับ ไอเพียบ นะครับ นี่ฮะยั่วๆเลยครับ
ลีนหน่อยลีน
นี่เลย ตอนนี้ก็ นางเอกช่องนะ
ดูดู
น้องเปิ้ล นี่น้องเปิ้ลน้องเปิ้ล ไหนไหนกินให้ดูหน่อยกินให้ดูหน่อย
ร้อน ขอหั่นก่อน
โอ้ยควันควัน ควัน ควัน
เผาบ้าน
ควัน
โอ้ทับควันอะไร นี่
ไงบ้าง
แสบตา
เป็นไงบ้าง กินอะไรมาบ้างวันเนี้ย
วันนี้กินปลาหมึก
กินปลาหมึกมาแล้ว
กินปลาหมึก
ดู โอ้กล้องฝั่งนี้สว่างมาก
กินปูอัด
เมื่อกี้ถ่ายอย่างมืดเลย
อ้าว
นี่ครับแบบนี้เลยไหม้แล้วมั้งเนี่ย
เอาตรงนี้กัน
ไหม้ยัง
เอาแค่นี้กินได้
ยั่วๆเลยยั่วๆเลย
ขอกินหน่อย เอ้าไม่ได้ทำแจว
นั่นแหละหั่นกินเฉยเลย อือหือปล่อยไอซ์ด้วยครับแบบโรแมนติกมาก อ่ะชิมให้ดูหน่อย ชิมให้ดูก่อน อ่ะหันหน้ามาหน่อย มีเบอร์ไหมเนี่ยถ้าหนุ่มๆชอบมีเบอร์ไหม
เอาเลขที่บ้านไหมล่ะ
<laughs> มีแฟนหรือยัง
ร้อน
เอาจริงๆเอาจริงๆมีแฟนหรือยังเอาจริงๆ
โสดสนิท ไม่มีแฟนค่ะมีแต่สามี
ใครเป็นสาเป็นสามี
น้องทิวน้องทิวบอกว่าน้องทิว
<laughs>
น้องทิวเป็นสามีแม่
จริงเหรอ เอากินให้ดูหน่อย กินนี่จะเป่านานเดี๋ยวมันเย็น
เอานะ อ๋อ
ยังไง
อืม
อร่อยไหม
อร่อยอืม
พูดเล่นหรือพูดจริง อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย ถามมาถามก่อนอย่าเพิ่งไปอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบ ยี่สิบ
ยี่สิบเท่าไหร่
เก้า
ฮะเอาจริงๆ
ยี่สิบเก้า
เอาจริงๆ
จริงจริง
อายุยี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบเก้าครับผม
เอามาย่างหมูต่อแล้ว
โอ้แม่จะไหม้แล้ว
ปล่อยไอครับปล่อยไอ
น่าอร่อย
เหรอใครชมคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามนางเอกของเราด้วยนะ ดูใส่เสื้อแดงแถบเหลืองแถบขาวกางเกงขาสั้นนะครับแล้วก็ย่างหมูก็มายืนกินอย่างเนี้ย ไม่อ้วนก็ให้มันรู้ไปสิ เออ น้ำหนักเท่าไหร่ตอนเนี้ย
อย่าถามอย่างนั้น
น้ำหนักเท่าไหร่ เอาจริงๆเอาบอกหน่อย ห้า
สี่สิบ
สี่สิบเท่าไหร่
แปด
สี่สิบแปด
ได้ เพิ่งชั่งมาสดๆร้อนๆเลย
เหรอ
สี่สิบแปด
โหปล่อยไอด้วย
ถูกแล้วอ่ะ
จบแล้วยัง
เราใส่นี้ก่อน
ปาร์ตี้ปาร์ตี้เล็กๆสองคนครับปาร์ตี้สองคน
เล็กจริงๆ
เล็กจริงๆแบบ mini mini minimal ไม่ใช่นะมินิมอลนะ มินิมอลแบบเล็กๆ mini mini small <laughs> เนี่ยเขาเรียกว่ากินคาเตาอันนี้ไม่ใช่กินคาเขียงนะ มีดก็ไม่ค่อยคมฮะ หั่นเข้าไปปล่อยไอไปด้วยเนี่ย เป็นไงบ้างล่ะทุกคน
แสบตาไหมล่ะ
เออใครอยากมาปาร์ตี้ก็มานะ
ใครอยากแสบตาเป็นเพื่อนเราได้เลยจ้า
สุดยอดนี่มีรถคู่ใจด้วยนะ
ถ่ายวิดีโอทำไม
<laughs> ไม่ต้องยิ้มเยอะไม่ต้องยิ้มเยอะ โอ้ยไอ อ่า
ก็จะแบบ
<laughs>
ไม่ค่อยเห็นตาเท่าไหร่นะตอนนี้
นี่ ดู รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ครับ
ลูกทุ่ง
<laughs> อะ
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง
ใช่
วงอะไร
ไม่มีชื่อวงอินดี้
วงอะไร ไหนเต้นให้ดูหน่อย เอาดีๆรำให้ดูหน่อย
ไม่ได้ ไม่ได้จ้า
พี่ไปอ่าน YouTube ไปอ่านมาว่า เวลาเราถ่ายคลิปอ่ะถ้าดาราช่องอ่ะ รำให้ดูอ่ะมันจะดังใช่ช่องอ่ะจะมีคนติดตามเยอะขึ้น
อ่านอีกแล้วเหรอ
รำให้ดูหน่อย
จัง
เดี๋ยว เอา
จ้า
ตั้งวงเร็ว
อันนี้ของแม่จะไหม้จ้ะ
เปิ้ล
อืม
ตั้งวงตั้งวง
แป๊บนะ
<laughs> กำลังหั่นหมูอยู่ครับ
กำลังหั่นหมูอยู่ โอ้ยไม่สุกนะ
สีสวยมาก
นี่หั่นเป็นข้อเล็กๆแล้วก็
อ่ามันจะได้
นะจ๊ะ
นั่นโอ
ดูนะจ๊ะ
้ดูดูดู
มันเป็นชั้นมากนะ
เอามาดูหน่อยมาดูหน่อยดูหน่อย เอามาดูหน่อยสิ
เป็นไง
มันใกล้ไปมองไม่เห็น โฟกัสอือหื
เป็นไง
อ
ไงหิวละเซ หิวละสิ
อิ่ม อิ่มอิ่มโอ
เอา
้
หิวละสิ ไงเป็นไง
มันมืด <laughs> เออเนี่ยโอ้ย
จบเลย จบเลย มา มันหยดติ๋งติ๋ง
เอากินให้ดูหน่อย
ร้อน
<laughs>
ไม่ไหว
กินให้ดูหน่อย
สงสัยจะไม่ไหว ต้องแบบไฟเบาๆ
คนย่างหมูครับ
คนย่างหมูคนย่างหมู
<laughs> คนคนย่าง
หมูเป็นคนย่าง
บรรยากาศชิวๆตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมง ลมดีดี โอ้ ทำไม กินคำใหญ่จัง ปากกว้างมาก
อร่อย
อืม
จ๋าสิ
อร่อยไหม คลิปนี้ มีแต่น้องเปิ้ลเลยนะ ถ่ายแต่น้องเปิ้ลเลย น้องเปิ้ลจะกินนี่ให้หมดเลยเนี่ย
หืม
ที่เราเห็นเนี่ยเนี่ย
เหรอ
นี่ เปิ้ลบอกว่าเดี๋ยวจะกินโชว์ให้หมดเลย
เพิ่มน้ำหนักนะ
นะครับ กินโชว์ให้หมดเลยแต่ขอยอดผู้ติดตาม
อืม
เอากี่ร้อยดี ลำอ่ะลำให้ดูก่อนเอาลำให้ผู้ชมดูก่อนลำให้ดูก่อนเขาบอกว่าถ้ามีคนลำอ่ะ
หลักร้อยเหรอ
มันจะมีคนติดตามเยอะขึ้นไม่เป็นไร
เพลงก็ไม่มีเลยนะ
เร็วเอาลำให้ดูหน่อย
ลำไงเดีย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ลำยังไง
มาตีโป่งเนี่ย
ลำไทยเขาลำไง
มันก็ลำนี้จ้า
เอาลำให้เดินเนี่ย
ลำหน้าเตาหมูเนี่ยนะ
เออ อ่าเนี่ย
มามา
อ้าว จริงเหรอ
จริงมันก็จะลำอย่างนี้แล้วก็จะเดิ
อ่าอ่าลำเออรอบเตาเตาย่างอ่า
น ลำรอบเตานะจ๊ะ
เขาบอกว่าเนี่ยถ้าเราลำรอบเตาอ่ะ
หมูจะได้อร่อย
หมูจะอร่อย
อืม
หมูจะอร่อยขึ้นเออไปเอาเอาให้มันจบเอาสักสามรอบสามรอบ
มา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  อุ้ยพอแล้ว
<laughs> คนดูบอกว่าเป็นบ้ากันเปล่าวะ
อร่อยต้องอร่อยแน่นอนหมูตัวเนี้ย
ไม่ก็บอกว่า สติดีหรือเปล่าเนี่ยคนเนี้ยสติสตางค์ดีวะเนี่ยฮะ
รับรองได้ เขากดไลค์เพราะเขาสงสารหรือว่า
เออบอกให้หน่อยบอกกดไลค์หน่อยอุตส่าห์ลำให้ดูแล้ว
ต้องสงสารนะคุณผู้ชมนะ
กดไลค์หน่อย พูดดังๆหน่อย
ลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แชร์ไปเรื่อยๆแชร์เยอะๆทางนี้ก็จะอร่อยเยอะๆด้วย
เออ บอกผู้ชมเนี่ยถ้าสมมติว่าเขากดไลค์กดแชร์ให้แล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่ามีคนคอมเมนต์ว่าอยากให้เปิ้ลเนี่ยทำแบบโน้นแบบนี้ให้จะให้ให้เขาดู
จะได้อะไรนะ จัดให้เลยจ้า
เออ
นะขอแค่ กด subscribe เรามาเยอะๆนะจ๊ะ
เออกด subscribe หรือกดติดตามนะ
เดี๋ยวเรากินนี้ หมดเลย
อ่ะกินให้ดูหน่อย ไอ้สักชิ้นหน่อยชิ้นหน่อยให้ผู้ชมดูหน่อย
ร้อน ร้อนร้อน นี้เอานี้
อืม
อันนี้
อืม อ่ะหั่นเลย เฉือนเข้าไป เฉือนเข้าไป
นี่ไงล่ะ
เอา กินให้ดูหน่อย
ไงล่ะ
ชิมให้ดูหน่อย
ไอมาไอมา
<laughs> ไอไอมาไอมา โอ้โห ร้อนไหม
อร่อย
ฮะ
อร่อย
จริงเหรอ โอ้ยใช้ไม้คีบกินเลยนะ นี่เขาเรียกว่ากินคาเตา ถ้าแบบกินคาเตาจริงๆมันต้อง ต้องเอาเอา
คล้ายๆกินขาต้น
เออคล้ายๆกินคาต้นอ่ะ มันจะเรียกว่ากินคาเตาจริงอ่ะต้อง
อันนี้ก็จะพองๆหน่อย
ต้องเอาต้องเอาปากกินจากเตา ไปแล้ว เดี๋ยวอัดคลิปแค่นี้ให้ดูน้องเปิ้ลนะฮะวันนี้พากัน ย่างคอหมู
คอหมูย่าง
อ่าคอหมูติดมันครับย่างดูกินใหญ่แล้วนู่นนะอร่อยเลยไปฝากผู้ชมติดกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย นะครับเดี๋ยวจะทำอะไรให้ดูดูคลิปน้องเปิ้ลนะวันนี้
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เยอะๆนะคะ
แล้วเอาอะไรไปไว้ในแก้ม
อย่าลืม
แล้วเอาอะไรไปไว้ในแก้มอ่ะ กินให้หมดอย่าเอาไปไว้กินพรุ่งนี้ไม่เอา
เก็บไหมเดี๋ยวมันหมดเร็ว
เอาเอาแล้วเอาเอาบอกเลยเอาไป ไอเยอะเหลือเกิน
แสบตา อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนอ่า วิดีโอใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ นะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
กินหมูต่อ
ขอบคุณหน่อย
ไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ดู
อร่อยดี
อะไรอ่ะ
อืม แต่ว่าอยากได้น้ำจิ้มเจียว เนี่ยจะได้ร้อนๆอร่อย
ไปแล้วครับสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ ถ่ายน้องเปิ้ล มาอะไรเนี่ยย่างหมูคอหมูนะครับ ยั่ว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 น่าอร่อยมาก ใครอยากมาจัดทริปด้วยกันก็ติดต่อมา ใต้คลิปเลยคอมเมนต์มานะครับ
คอมเมนต์มาจ้ะ
คอมเมนต์มาจ้ะเดี๋ยวจัดให้นะครับ
ได้
ไปแล้ว บาย <laughs>